ถ้าทางลูกวินจะโกรธนะเนี่ย น่าเครียดเชียว
เออ คุณชวินคะ คือว่า
ต่อไป เธออย่าทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายแบบนี้ โดยที่ไม่มีฉันอีกนะฝนแก้ว
คุณชวิน
เธอก็รู้ ว่าฉันเป็นห่วงเธอขนาดไหน ถ้าฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงไหน ฉันคงรีบไปหาเธอแล้ว
เออ
สัญญากับฉันก่อน ว่าเธอจะไม่ทำแบบนี้อีก
ค่ะ สัญญาค่ะ
ลูกวิน บทจะอบอุ่น เล่นเอาแม่ใจละลายเลยนะ
วานได้ไหมเธอ อย่าเผลอปล่อยมือกัน ง่ายๆอย่างนั้น กว่าที่เราทั้งสองจะมีวันนี้ต้องผ่านเรื่องร้ายและเรื่องดีๆ
มากันแล้วเหรอ อยากจะรู้เหมือนกันว่าผู้ร้ายจะแก้ตัวยังไง
ป้าพินยอมรับความจริงแล้วว่า ป้าพินไปเจอน้าใจ แม่เลี้ยงของเธอจริง
แต่ป้าไม่ได้สั่งให้ทำแบบนั้นเลยนะคะ ป้าให้ชวนใจแค่ไปพูดกับฝนแก้วดีๆเท่านั้นเอง ป้าไม่คิดว่าเขาจะทำรุนแรงแบบนั้น
ป้าพินแน่ใจนะครับ ว่าป้าพินไม่ได้คิดจะทำรุนแรงจริงๆอะ
โถคุณวิน คุณวินมองป้าเป็นคนไม่ดีไปแล้วเหรอคะ ป้าเป็นคนไม่ดีในสายตาของคุณวิน ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
พวกเรารอให้เธอกลับมาตัดสินว่า จะเอาไงต่อกับป้าพินดี
ฝนแก้วจ๊ะ ไม่ว่าเธอจะตัดสินยังไง เราก็พร้อมจะรับ เพราะคนทำผิดก็ต้องได้รับผิด
ป้าผิดเอง แต่ป้าสาบานได้ ว่าป้าไม่ได้ใช้ชวนใจให้เขาทำรุนแรงอย่างนั้นกับฝนแก้วเลยนะ เพียงแต่ขอให้เขาเนี่ยไปพูดกับฝนแก้วดีๆเท่านั้นเอง อภัยให้ป้าด้วยนะ
อย่ายอมนะฝนแก้ว คนแบบเนี้ยต้องให้ลิ้มรสชาติของการนอนคุกบ้าง จะได้ไม่กล้าทำอีก
เธอจะเอายังไงกับป้าพินฝนแก้ว
ป้าพินคะ เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะอภัยกันได้ง่ายๆนะคะ ถ้าฝนไม่โชคดี ตอนนี้ชีวิตฝนก็อาจจะพัง หรือไม่ก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้นะคะ จนกว่าตำรวจจะจับตัวน้าใจได้ ฝนจะให้โอกาสป้าพินพูดความจริงกับฝนอีกครั้งนะคะ แล้วฝนจะมาลองคิดดูอีกที ว่าจะเอายังไงกับป้าพิน
สองวิญญาณแต่ใช้หัวใจเดียว เรื่องวุ่นวายเมื่อเธอมาข้องเกี่ยวปวดหัว